ทำการเข้าสู่ระบบด้วยผู้ใช้งานระดับ admin คลิก เวรปฏิบัติงาน คลิกประเภทเวร คลิกเพิ่มข้อมูลประเภทเวร ใส่รายละเอียด ประเภทเวร ใส่หน่วย OT ที่ต้องการให้เวรนี้ได้รับ คลิกบันทึกข้อมูล คลิกกำหนดเวร คลิกเพิ่มข้อมูลเวร ทำการกรอกข้อมูล จากนั้นให้ทำการกดบันทึก คลิกผู้อนุมัติการแลกเวร คลิกเพิ่มหน่วยงาน เลือกหน่วยงานของผู้ถูกอนุมัติ เช่น งานการเงิน คลิกบวก ทำการค้นหา และเลือกเพิ่ม
ผู้อนุมัติต้องอนุมัติทุกคน คือ การตั้งค่าให้ผู้ที่ถูกเพิ่มชื่อต้องทำการอนุมัติทุกคน การแลกเวรนั้นจึงจะสำเร็จ จำนวนที่บุคคลเพื่อการอนุมัติ คือ จำนวนบุคคลที่ต้องอนุมัติการแลกเวร เช่น เพิ่มรายชื่อผู้อนุมัติทั้งหมด สี่ คน และตั้งจำนวนที่ต้องอนุมัติไว้ สาม คน ต้องทำการอนุมัติให้ถึง สาม คน การขอแลกเวรนั้นจึงจะผ่านการอนุมัติ
กำหนดสิทธิ์ใช้งานให้ผู้ตรวจสอบเวรและผู้อนุมัติเวร คลิกกำหนดสิทธิ์ใช้งาน คลิกเลือกเจ้าหน้าที่ที่ต้องการให้สิทธิ์ คลิกกำหนดสิทธิ์ใช้งาน คลิกให้สิทธิ์ตารางเวรปฏิบัติงาน ตรวจสอบข้อมูลการจัดสรรเวรเพื่อให้ผู้ใช้สามารถทำการตรวจสอบได้ที่หน้าฟ้าที่ปุ่มตรวจสอบ คลิกให้สิทธิ์ตารางเวรปฏิบัติงาน อนุมัติข้อมูลการจัดสรรเวรเพื่อให้ผู้ใช้สามารถทำการอนุมัติได้ที่หน้าฟ้าที่ปุ่มอนุมัติ